สำนักงานเกษตรจังหวัดสตูล โดยกลุ่มอารักขาพืช ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ได้จัดตั้งโรงเรียนเกษตรกรต้นไม้งาม ซึ่งเป็นโรงเรียนเกษตรกรที่เกิดจากการรวมกลุ่มของเกษตรกรผู้ปลูกผักยกแคร่ ปลูกผักบนกระเบื้อง ในพื้นที่หมู่ที่ เก้า บ้านทุ่งพัก ตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล โดยมีการจัดกิจกรรมตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกรจำนวน ห้า ครั้ง ดังนี้ ครั้งที่ หนึ่ง วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชี้แจงวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม โรงเรียนเกษตรกร การจัดทำเวทีวิเคราะห์กลุ่ม เพื่อให้เกษตรกรแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และทราบถึงความต้องการในการเรียนรู้เรื่องต่างๆ การตั้งเป้าหมาย การตั้งชื่อโรงเรียนเกษตรกร การตั้งคณะกรรมการ การตั้งกฎกติกากลุ่ม มีการแบ่งกลุ่มเพื่อฝึกปฏิบัติการจัดทำปฏิทินการเพาะปลูกพืช ที่สอง วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศึกษาเรียนรู้การเก็บตัวอย่างดิน การวิเคราะห์ดินอย่างง่าย การผสมปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การฝึกปฏิบัติเพื่อการผลิตขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มา ครั้งที่สาม วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียนรู้เรื่องการสำรวจระบบนิเวศทางการเกษตรในแปลง การฝึกวินิจฉัยแมลงศัตรูพืช การผลิตขยายสารชีวพันธุ์เพื่อควบคุมแมลงศัตรูพืช ได้แก่ เชื้อราบิวเรีย เชื้อราเมตาไรเซียม ครั้งที่สี่ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำรวจระบบนิเวศทางการเกษตรในแปลง ฝึกปฏิบัติการวินิจฉัยโรคพืช การผลิตเชื้อแบคทีเรียบาซิลลัสซับทิลิส หรือเชื้อ บี เอส และการผลิตสารสกัดสะเดาช้าง โดยได้ครูพี่เลี้ยงจากศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตร ด้านอารักขาพืช จังหวัดสงขลา ครั้งที่ห้า วันที่ เก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำรวจระบบนิเวศทางการเกษตรในแปลง ศึกษาเรียนรู้เรื่องการจัดการศัตรูพืชด้วยวิธีผสมผสาน นอกจากนี้ยังได้จัดตั้งแปลงเรียนรู้โรงเรียนเกษตรกร ซึ่งคัดเลือกมาจากกลุ่มของนักเรียน เป็นแปลงของนางอารีบุญเลิศ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ เก้า ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล
วันก่อนผมได้ไปเรียน การจัดการศัตรูพืชได้ประโยชน์มามากครับ เราจะได้เรียนรู้ถึงศัตรูพืชมีกี่ประเภท มีอะไรมั่ง ได้เรียนรู้ว่าศัตรูพืชก็มีทั้งแมลง แล้วก็เชื้อโรคที่เป็นเชื้อราพวกไวรัสพวกแบคทีเรีย ซึ่งเราจะรู้ประโยชน์รู้รู้จำพวกว่าแมลงกันมีประเภทได้มั่งที่มากินผักเรา พืชแมลงที่เราเห็นประจำมันมันเป็นตัวดี ที่มาช่วยกันส่งเสริมทำลายศัตรูพืชแบบอื่นเลือกเป็นตัวลายตัวแต่มันมากิน มาเจาะมาใช้มาทำลายพืชของเราพืชผักของเราในแปลงครับ
ต่างนั้นที่ว่าได้มากก็เลยมาทำทำเป็นผักสวนครัวตอนนี้นะไม่ซื้อผักแล้วหยิบวีก็ติ้มเครื่องแกงกินเองแล้วทุกสิ่งทุกอย่างคือได้มาจากโรงเรียนโนมา ซึ่งเนี่ย ปฏิก็เลยคิดว่าต่อไปนั้นจะแนะนำคนในชุมชนไว้ก็มาปลูกผักกินเอง